พี่มิวค่ะมนรัก 2567เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เวอร์ชันนี้พี่คราวของเรา
ก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเป็น
เขาบอกให้เอาเลยได้เอาเลยครับพี่มิวต่อเลย
อีกเวอร์ชันใหม่
อ๋อจะเอางาน
เป็นอีกเวอร์ชันใหม่ครับผมที่ตามชื่อเรื่องเลยคือ 2567 ก็จะเป็นมนต์รักลูกทุ่งในเวอร์ชันปัจจุบันครับผมก็จะมีการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันต่างๆ ที่เขาใช้ iPad อะไรพวกนี้ครับผมก็จะแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าๆครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปคุยพร้อมกัน4 คน
อ่ะแล้วคิด
เอาเรื่องของเรา
ซะว่าเกินอ่ะเรื่องของเรา
เอาเรื่องของเรา
เอาเรื่องแฟชั่นเซ็ตล่าสุดที่ปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แฟชั่นเซ็ตอันไหนมีหลายอัน
เซ็ตคู่
ครับผม
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะเซตนี้คือยังไง
อ๋อของบาซาสิงคโปร์ใช่ไหมครับผม
เป็นยังไงบ้างมันเอาเขาติดต่อมายังไงบ้างทำไมถึงเขาเลือก
ก็ทาง หนังสือแล้วก็ทางแบรนด์ติดต่อมาครับก็เป็น collab กับแบรนด์ Tod's ด้วยก็หวังว่าจะได้มีโอกาสทำงานกันครั้งหน้าด้วยครับผม
ตอนเขาติดต่อมาตื่นเต้นไหมครับที่ต้องถ่ายคู่กันเลย
แล้วคิด
ตื่นเต้นก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้มีโอกาสมาถ่ายด้วยกันครับ
เราคิดว่าคู่เราอะไรมีอะไรเข้าตาเขาถึงเลือกเรา
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับผมที่ทางนั้นติดต่อมา
อืม
จริงๆตอนติดต่อมาเขาให้วางเป็นคอนเซ็ปต์อะไรเขา
เออ
คือตามคอนเซปต์ของเขาเนี่ย ต้องบอกว่าตอนแรกที่ส่ง reference มานะครับผมจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
จะมีความแฟชั่นแล้วก็มีแสงสีที่มากกว่าที่ปล่อยไปแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนหน้างานทาง director เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนอะไรยังไงถึงได้ออกมาเป็นเวอร์ชันนี้ครับ
เขาบอกไหมคะว่าต้องแซ่บหรือว่าต้องเซ็กซี่อะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่เลยนะเขาก็คงอยากได้ความแบบความ express สีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเห็นว่าการถ่ายครั้งนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างมันจะไม่ได้เชิงแฟชั่นมาก
อืมหรือว่า
แต่
จริงๆอันนี้คือติดต่ออันนี้ติดต่อมิวมาพร้อมตุลเลยหรือว่า
หน้างาน
ติดต่อแยกกันติดต่อคู่กันเลยทีเดียว
ก็ติดต่อมาทางผมเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ผู้จัดการผมเนี่ยแหละน้องผมก็เป็นคนคุยเหมือนเดิม
อืม
หรือว่าเป็นเพราะว่าจังหวะที่แบบว่าตุลกลับมาอยู่ไทยแล้วก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคู่กันเป็นครั้งแรก
ได้ถามเขาไหมคะว่า
ใช่ใช่ก็เป็นไปได้ครับก็เหมือนกลับมาแล้วก็อาจจะแบบเริ่มรับงานได้แล้วนะอะไรแบบนี้
อืม แล้วตอนที่พี่มิวไปทาบทามอะมันเป็นยังไงบ้างตัว
จริงๆมีงาน
ครับผม
เขาทำตุนอ่ะ
เขาติดต่อมาทางพี่มิวไงเออเป็น
ผมทำ
ใช่
ไงบ้างเขาแบบว่า
เรียกว่าทำ
เออ
ครับผมก็เขาก็รู้สึกว่าโอเคเหมือนเป็นครั้งแรก เย้
บิ๊กเซอร์ไพรส์
ครับผมเป็นเซอร์ไพรส์
อ่ะเมื่อกี้ตอบว่า
ก็ พอติดต่อ คุยกันแล้วกันใช้ว่าคุยกันแล้วกันก็พอคุยกันปุ๊บก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ลองมาถ่ายด้วยกันครับว่าเป็นยังไง
หรือว่าคอนเซปต์ต่างๆมันคอนเซปต์ต่างๆมันตอบโจทย์สำหรับคู่เราครับหรือยังไง
บรรยากาศ
ก็ตัวคอนเซ็ปต์นะครับ
เออ
คือด้วยความที่ Tod's เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่มีความนิ่งๆมีความแบบเป็น businessman ซึ่งค่อนข้างจะเข้ากับ character ของน้องตุลด้วยของตุลด้วยก็เลยคิดว่าเหมาะ
ครับ ขออนุญาตหลายๆคนแซวกับเซตที่มันออกไปมันถือว่าเป็นการแกรมมี่แบบเปิดตัวรับต้นปีเลย
ไม่ก็ถ้าได้ไปดูบทสัมภาษณ์จริงๆก็เป็นการเล่าเรื่องครับผมว่ามาเจอกันได้ยังไงผ่านงานอะไรมาบ้างแล้วก็ในอนาคตเนี่ยการทำงานของแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างภายในของเรา
แล้วบรรยากาศการทำงานมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy สนุกดีครับผมก็เหมือนได้กลับมาถ่ายแบบ
มันได้ อ่า อ่าเขินนะถึงเราสนิทกันก็จริงอะไรอย่างเงี้ย
เขินเขินไหมคะ
เขินนะเพราะว่าเหมือนช็อตต่างๆที่เล่นกันมันก็ดูแบบทั่วไป
อ่า
ต้องบิวไหมคะต้องบิวไหมคะ
ไม่ต้องบิวอะไรเลย สนิทกันอยู่แล้วไงไม่เห็นต้องบิวเลย
อ้าวแล้วมิวรู้สึกไงว่าพอลงไปแล้วหลายคนเข้าไปวีด
อ่า
อ่
หรอ
เขาบอกว่าเนี่ยแหละที่ทุกคนรอคอย
า
ก็น่ารักดีครับก็ถ้าทุกคนได้ดูแล้ว happy ก็ดีใจเหมือนกัน
แล้วหน้างานมันหวานไหมครับ
หน้างานหวานไหม
หมายถึงคอนเซปต์
หน้างานมันหวานไหมครับเออ
คอนเซ็ปต์
ตอนที่ถ่ายอะครับมันหวานไหมครับ
พยายามให้มัน cool ๆที่สุดแล้วไง
อ๋อครูเหรอ
เอา
คู
เอามันดู
<laughs> ใครเมื่อกี้
เท่ๆคูเท่ๆ
ถ่ายมันดูคู
เมื่อกี้
เออ
พี่มองไงก็หวาน
แต่
เมื่อกี้ใครไอครับ
ไง พี่มองไงก็หวานไง
แต่ภาพมันออกมาหวานนะ
หรอก็น่ารักดีครับ
นะ
อันนี้คือถ่ายที่ไหนที่เมืองไทยหรือที่
ถ่ายที่เมืองไทยเลย
อ๋อแสดงว่าเขากลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
อยู่ยาวเลยไหมคะนี่สำหรับคุณหรือว่ายังไง
ก็อยู่ยาวเลยครับ
อ๋อ
ทำไม
จะมีงานคู่แบบนี้อีกไหมคะ
ก็ต้องรอติดตามครับผม เพราะว่าพอหลังจากถ่ายไปก็มีติดต่อมาเหมือนกัน
แล้วเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างอากาศถ้าเกิดตอนเราไป
อากาศก็ตอนไปร้อนแล้วครับอากาศร้อนแล้วเพราะว่าคือได้ข่าวว่าก่อนหน้าตอนช่วงเขาดาวก็อากาศดีมากๆเลยแต่ตอนผมไปก็ร้อนแล้วแต่ดีก็ได้ไปเล่นน้องช้างก็เลยเย็นๆหน่อย
เพราะในภาพที่ลงก็คือไปเหมือนในที่ที่เราไม่เคยไป สักที่เลยหมายถึงว่าแต่ละสถานที่อ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองไปเล่นช้างแล้วก็ฟาร์มนี้เขาน่ารักตรงที่เหมือนเขาเลี้ยงแค่ ห้าเชือก เราทำให้เหมือนแบบเหมือนน้องๆก็กินอิ่มได้อาบน้ำทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ใครเป็นไกด์นำเที่ยวครับว่าแบบว่าพวกเราก็ลองไปเลยแบบเที่ยวเลยสำหรับพวกเรา
ไป ก็ลองไปเพราะว่าก็ลองถามเพื่อนๆแถวๆนั้นเหมือนกันว่าเอ้ยต้องไปร้านอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างน้องพีเจที่เป็นน้องเจเจเขาก็เป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วเขาก็ไกด์มาได้ว่าเอ้ยไปมีร้านไหนน่าทานบ้างไปเที่ยวไหน
สำหรับพี่กดดันนะคนจับตามองเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราจะไปไหนนะช่วงตอนนี้อะไรเงี้ย
เออ
ก็ไม่ค่อยหรอกครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าก็ใช้ชีวิตตามปกติไป
ดูเหมือนเราปล่อยจอยนะครับพี่มิวว่าใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ปล่อยจอยจริงอายุเยอะแล้ว
โอ้ย
อะไรนะ
<laughs> ขี้เกียจคิดเยอะแล้ว
อ่ะ พี่มิวรู้สึกไงหลายคนหลาย
แต่
คนเห็นภาพคู่รู้สึกว่า
คิดไปเลยเถิดแล้วว่าเออจริงม
จิ้นมากจิ้น
เออ
ากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็น ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่คนแล้วกันครับเพราะว่าก็เคยสัมภาษณ์เรื่องการจิ้นไปแล้วแหละว่าแบบมันก็แล้วแต่คนแล้วกันแค่แบบแค่ทุกคน happy ก็ดีแล้วก็แค่ไม่แบบไม่ไปทำร้ายอะไรใครกันก็โอเคแล้วครับ
เราสบายใจไหมเพราะ feedback มันออกมาค่อนข้างดีหลายคนรู้สึกว่ายิ้มไปกับเราเชียร์แล้วอยากเห็นภาพคู่
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากก็ถ้าทุกคน happy ก็ happy เหมือนกัน
เราอยู่ด้วยกันเรามีคำ เรียกแทนกันไหมครับ
ก็เรียกชื่อนั่นแหละ
เรียกชื่อเหรอ
เรียกชื่อ
ไม่เรียกคุณหรือเธออย่างเงี้ย
เรียกคุณเนี่ย
เออ
<laughs> ไม่นะก็เรียกชื่อเลยอะไร
เรียกชื่อ
แล้วอย่างล่าสุดเหมือนแม่เราก็เองค่อนข้างที่จะเปิดกับเรื่องหัวใจของลูกเหมือนปล่อยลูกด้วยอย่างนี้เราเห็นที่แม่
ใช่ก็ทั้งมามาทั้งมาปาเลยครับเขาก็น่ารักแบบเหมือนเขาก็เหมือนให้โอกาสเราไม่ว่าเราจะชอบใครอะไรยังไงเรามีความสุขป๊าป๊ามาเขาก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
จริงๆมิวเนี่ยเป็นคนคุยเรื่องหัวใจอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ค่อนข้างน้อยครับก็ไม่ได้เหมือนเขาเปิดโอกาสให้เราแบบตัดสินใจได้เต็มที่เลยก็เลยแบบ
เออ
มีปรึกษาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเล่าให้ฟังเยอะ
เออ เหมือนเราก็มีโอกาส
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เขาก็แบบว่ารับตุลเป็นลูกชายอีกคนแล้วเนาะ
อยากภาพล่าสุด 4
อะไรนะ
เออใช่ไหมเออ
คน4 คน
อะไรนะครับ
ที่ไปหากันอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เราได้เจอหมดแล้วใช่ไหม
ไปทานข้าวด้วยกันอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เนี่ยคนก็คิดแล้วไงว่ามัน
เป็นการเจอหน้ากันอะไรแบบนี้กับครอบครัว
ไฟเขียว พาไปเจอครอบครัว
โอ้ไม่ พงเพื่อนก็พาไปเจอเยอะเหมือนกันอะไร
เออ
สาบานนะ
เงี้ย
เว้ย
จริง
แรงเกิน
คิมมอนชาลอตวันนี้มาม่าก็เอาพระมาให้เพราะคราวที่แล้วก็ไปบ้านแล้วเจอมาม่า
เออ
อ๋อก็คือพาหลายคนไปเจอไม่ใช่แค่ตุลคนเดียวเนาะ
ใช่โอ้พาเพื่อนไปเจอมาม่าเยอะครับ
เอาแล้ว
แล้วเขารับเป็นลูกชายอีกคนหรือยังคะ
ก็รับหลายคนได้ไหม
อ่า
ทั้งลูกชายและลูกสาว
เออ
ลุ้นได้
ไอ้อย่างนี้อ่ะ
เอาพี่ดูได้ยิน
พี่
ที่บอกว่าได้ยิน
วะ
เอาไปว่าอยากเป็นลูกสาวจังดูผมเลยค่ะแล้วผมสั้นเลยค่ะ
นะ มาม่าครับมาม่า
มิวแล้วมันพี่ลุ้นพี่เชียร์ได้ไหมสำหรับมิวตุลเนี่ยเอาพูดกันตรงๆเนี่ยอะ
มาม่าครับ อ๋อก็แล้วแต่เลยครับ
อืม
ก็แล้วแต่เลย
เชียร์ได้
ไม่ติด
มันแล้วแต่พี่ไม่ได้มันต้องแล้วแต่เราด้วยไงมันจะได้ไหม
ไม่ติดใช่ไหมเนาะ
เอาไม่ก็แล้วแต่เลยไม่แล้วแต่ผมสิ
แล้วหลังจากนี้จะมีทริปไหนต่อ
ไม่เกี่ยว ไปทริปไหนต่อเหรอครับ
วางแผนยัง
เอาเดี๋ยวแฟนคลับก็รู้สิ
ไม่เพราะว่าคู่เราส่วนมากจะต้องเป็นภาพพื้นทะเลอย่างเดียว
ภาคพื้นทะเลเหรอก็อาจจะได้ลองไปที่อื่นเหมือนกันก็คือกะว่ารอบนี้ก็คือจะพาที่บ้านไปด้วยครับพาปามาไปเที่ยวด้วย
อันนี้
อีเวนต์คู่ล่ะครับคุณมิวมีป่ะ
ก็มีติดต่อมาเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอติดตามว่ายังไงครับ
เอ อ
จริงๆพอถ้าต้องเล่นแสดงคู่กันมันเขินนะเพราะด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันยังไม่สนิทกันแต่พอตอนนี้มันสนิทกันแล้วต้องมาเล่นซีรีส์ด้วยกัน
คือผมรู้สึกว่ายิ่งสนิทกันยิ่งดีนะมันจะได้มีการรับส่งอะไรอย่างแบบอย่างเรื่องมนต์รักลูกทุ่งเลยครับพอตอนแรกยังอย่างผมคิมมอนชาลอตเปาอะไรเงี้ยยังเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกแต่พอได้มาเล่นด้วยกันแล้วพอสนิทกันมากขึ้นอ่ะมันยิ่งทำให้การถ่ายทำไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น
และตุลเขาว่าไงบ้างพอคนจับจิ้นเราเยอะๆอย่างเงี้ยมีถามเขาบ้างปะ
ไม่จะถามนะเพราะว่าเขาก็อยู่ในวงการนั้นมาสักพักแล้วเหมือนกัน
เออ
แล้วเขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหมครับในการรับงาน
ก็คือเขามาอยู่เมืองไทยใช่ไหมเขาเรียนจบเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียนจบแล้ว
ตอนนี้ เนาะแล้วเขาจะกลับมารับงาน
ตอนนี้เขาก็จะค่อนข้างไปในทิศทางแบบทำธุรกิจที่บ้านมากกว่าครับผมก็ไปเรียนโทมาเรื่อง real estate กลับมาก็อาจจะไปในทางนั้นมากกว่าผมเก็บไว้ถามเขาไหมล่ะมาถามแล้วผมเยอะแยะเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้เจออ่ะ
ก็เหรอ
เหมือนเขาไปเป็นนักธุรกิจเหรอไม่ใช่เหรอเขาก็
อ๋อใช่ใช่ก็เชิงนั้นเชิงนั้นก็ดีแล้ว
อ่ะ
รวยๆ
ขออีกหนึ่งเรื่องคำถามเดียวก็วาเลนไทน์หลายๆคนคาดหวังกันมากเลยครับ
ครับ
จริงๆ
ที่จะมาถึงอะไรอย่างเงี้ยมี plan มีทริปอะไรจากที่พี่มิวบอกว่าจะเอาครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อจะเอาครอบครัวไปด้วยก็อาจจะเร็วกว่านั้นครับแต่ช่วงวาเลนไทน์ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจก็
เออตรุษจีน
เออตุตีถึงก่อน
ไม่รู้ว่า ไปทำงานอะไรหรือเปล่าวันวาเลนไทน์
อ๋องานคู่วาเลนไทน์อย่างเงี้ยเหรอครับ
ตรุษจีนก่อน พาพ่อแม่ไปตรุษจีนเนี่ย ไม่ก็ต้องรอติดตามวาเลนไทน์
ตรุษจีนก่อน
ตรุษจีนก่อน
ก็คือเชียร์กันต่อไป
ก็ฝากเชียร์ทุกๆอย่างเลยเรื่องงานเรื่องความรักทุกอย่างเลยนะครับ
จ้า พี่รอเปิดตัวอยู่นะ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลย
ขอบคุณนะ
อ่ะ
ครับ
คะ
เอา
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอความชัดเจนสถานะตอนนี้ของคุณมิว
อ่ะ
เอ้ยสถานะตอนนี้ของคุณมิวสรุปโสดไม่โสด
ก็ไม่โสดไม่โสดก็เคยบอก
อ่า
ไม่โสดไม่โสดนี่มีคนคุยหรือว่ามีแฟน
เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ
เดี๋ยวไม่โสดเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตอีกเหรอ
ไม่ก็เผื่อพี่ไว้ถามคราวหน้าไง
ไม่หรอกเรื่องมีคนคุยกับเรื่องมีแฟนเป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหม
ไม่หมายถึงพี่ๆถามคราวหน้าก็ได้ เก็บไว้ถามบ้าง
ก็เมื่อกี้บอก ไม่ก็เมื่อกี้บอกไม่โสด
วันนี้ถามเยอะแล้ว
ก็เมื่อกี้บอกไม่โสดมีคนคุยหรือว่ามีแฟน
ไม่โสดแล้วก็ฝากจินตนาการกันต่อ
แล้วคนที่คุยอยู่นี้ได้เริ่มจากเพื่อนไหมคะ
เริ่มจากเพื่อนไหมหรอ ก็ปกติก็ต้องเริ่มทำความค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
คือคนที่ทำงานด้วยกันบ่อยๆนี่แหละใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
<laughs> คือคนที่ทำงานด้วยกันบ่อยๆนี่แหละใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ทำงานหลายคน
มิวพี่มิวรู้ไหมว่าวันนี้เราเขิน
ผมเพื่อนเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย เสื้อแดงมัน reflect หรือเปล่า
เราก็รับไว้เหมือนกัน
โอเคไหม
ได้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
พี่ขอบคุณค่ะ
มิวถ่ายเดี่ยวก่อน